ตับเนี่ยเป็นแล้วไม่มียารักษา อย่างไวรัสตับอย่างเงี้ย นะครับหรือคนตับอักเสบ ตับแข็ง
ค่ะ
นะแล้วเวลาตับกำเริบมากๆนะครับ ที่ใกล้จะหมด หมดอายุนะครับท้องมันจะบวม บวมแล้วมีน้ำขังอยู่ แล้วแก้ไม่ได้ครับ ต้องไปเจาะน้ำทิ้งเจาะไปเจาะไม่กี่เจาะไม่กี่ทีก็ตายแล้วท่านยังไม่เข้าใจเรื่องอาการของตับ ตับเนี่ยนะเริ่มไม่ดีเป็นไงเปล่า กินแล้วชอบจุกชอบแน่น
จุกอืมใช่ใช่จุก
ท่านต้องจำไว้นะ จุกแน่นนะจุกแน่นอาจจะเป็นโรคกระเพาะก็ได้ไม่ไม่ใช่กระเพาะโรคโรคตับนะเป็นโรคกรดไหลย้อนกับจุกแน่นเหมือนกัน
ค่ะ
แต่จุกแน่นตัวเนี้ยไม่เหมือนกัน มัน พอตับมีอาการจุกแน่นแล้วนะชายโครงขวามันจะเจ็บฮะกดมันจะเจ็บ
ค่ะ
นั่นนะโรคตับ นะครับและอีกอันหนึ่งให้สังเกตดีๆนะ มันจะฉี่เหลืองมาก ถ้าฉี่เหลืองท้องอืดท้องแน่นปวดชายโครงผมบอกง่ายๆตับร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เพราะฉะนั้นโรคตับเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยนะครับ ถ้าท่าน ท่านไปรักษาแล้วผ่านผ่านการใช้ยามามากแล้วไม่หาย มาคุยกับผม
ค่ะซึ่งคุณชัยวัฒน์นะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้นะคะคือยาบำรุงร่างกายนะคะ
ครับ
กล่องสีแดงสตาร์ไลท์ตองเก้านะคะ พร้อมกับทานคู่กับขมิ้นชันแบบแคปซูลนะคะ ซึ่งคุณชัยวัฒน์ใช้ระยะเวลาในการทาน สี่ เดือนนะคะ และแกก็ทานอย่างต่อเนื่องต่อเนื่อง แต่อาการท้องบวมนะคะ ที่ท้องบวมมากๆเนี่ย ทานได้แค่ สอง อาทิตย์นะคะ ท้องก็จะไม่บวมเลยนะคะ กล่องแดงราคาเท่าไหร่คะ
ผมก็จำจำไม่ได้อะกล่องแดงนี่ราคา
เราสองคนตายายไม่ทราบเหมือนกัน
เอาอย่างนี้
<laughs> เท่าไหร่คะ
สามพันกว่าแต่เราประกันคุณภาพนะ
ใช่ไหม เท่าไหร่สามพันเท่าไหร่
ก่อนใช้ต้องทำความเข้าใจก่อนกล่องแดงเนี่ย ท่านต้องทำความเข้าใจก่อนแพงแต่ศักดิ์สิทธิ์ ครับเอางี้ผมบอกไง ยาที่มีคุณภาพแล้วนะไม่มีถูกสักอย่างในโลก ยาดีๆเนี่ยไม่ว่ายาฝรั่งอะไรแพงทั้งนั้น
ค่ะ
สมุนไพรเหมือนกัน ยาที่กินแล้วรักษาโรคยากๆหายเนี่ยแพงทุกตัวแหละครับเพราะทุนมันแพงอ่ะ อีกอันหนึ่งอยากจะฝากไว้ฮะ ที่แก้กันไม่หายทุกวันเนี่ย
ค่ะ
คนเป็นไซนัสและกลิ่นจมูกเนี่ยครับในโลกนี้ผมบอกง่ายๆนะไม่มียาแก้แล้วครับ เว้นหมอเส็งคนเดียว ขมิ้นชันหมอเส็งอ่ะเช้าสามเม็ดเย็นสามเม็ดจมูกที่เหม็นคาวมีกลิ่นมีน้ำมูกไหลคัดจมูกเนี่ย
ค่ะ
หายขาดถ้าท่านกินนานๆท่านจะหายขาด
ก็ท่านใดนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์นะคะ เราจะมีตัวแทนจำหน่ายนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย
คนดูเยอะ
ของเรานะคะ ตัวแทนจำหน่ายของเราเนี่ยจะมีเยอะมากทั่วประเทศเลยนะคะ
คนดูสี่ร้อยครับ ตอนนี้คนดูสี่ร้อยครับ
ทั่วทุกภาคเลยนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายเราได้เลยนะคะ